ครับสวัสดีสมาชิกนะครับร้านวาล์วดับเพลิงนะครับวันนี้จะมาอัปเดตสูบแรงดันสูงนะครับตอนนี้สินค้าเข้ามาหนึ่งร้อยตัวนะครับ สำหรับล็อตล่าสุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็มีบางส่วนนะครับมีลูกค้าจองมาประมาณอ่าสิบกว่านะครับประมาณยี่สิบท่านนะครับก็จะจะส่งวันนี้นะครับผม เรามาดูด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผม ให้ดูแบบสดๆเลยนะครับ อ่า โอเค นะครับ เปิดมานะครับ ก็จะเจอเป็น เอกสารนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ การประกอบการซ่อมบำรุงนะครับ สเปคของตัวสูบตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ หนึ่งคือเอกสารนะครับ อ่า โอเค ต่อมานะครับ ต่อมา กล่องสีขาว อันนี้คืออะไรมาชมกันครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกจนะครับ อันนี้จะเป็นเกจวัด หกพัน พี เอส ไอ นะครับ เกลียวขนาด เอ็ม สิบ นะครับ หน้าปัดนะครับจะเป็น เกจของ Japan นะครับ ด้านในมีน้ำมันนะครับ ผมก็สอบถามทางโรงงานนะครับ น้ำมันตัวด้านในนะครับ เป็น ซิลิโคนออยล์นะครับผม ใช้สำหรับอะไรคือทางโรงงานแจ้งมาว่าใช้นะครับผมเพื่อป้องกันการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว นะครับ ป้องกันการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนะครับ ซึ่งบ้านเราไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูด้านในนะครับผม อ่า ตัว ตัวกล่องตัวนี้นะครับ อ่ะ มาชมนะครับ มันก็จะมีนะครับสำหรับกล่องตัวนี้มีน้ำมันนะครับผมซิลิโคนออยล์หนึ่งขวดนะครับใช้สำหรับซ่อมบำรุงหยอดจุดโอลิงนะครับ ไม่ใช่เป็นน้ำมันหล่อเย็นนะครับบางอ่าบางท่านสอบถามนะครับเป็นน้ำหล่อเย็นไม่ใช่นะครับผม อันนี้เป็นไส้กรองนะครับใส่ตรงสีแดงตัวนี้นะครับอันนี้เป็นกรองดักความชื้นนะครับบางทีแรงดันสูงมันจะมีความชื้นนะครับ อ่า แล้วก็จะมีประแจนะครับผมหนึ่งตัว ชุดซ่อมนะครับตัวอุดจุ๊บมอไซค์นะครับผม ตัวต่อเข้าจุ๊บมอไซค์นะครับตัวอุดเทสนะครับชุดซ่อมบำรุงน็อตโอลิง ครบชุดนะครับ คือสำหรับครั้งแรกนะครับหากมีปัญหาเราสามารถใช้ชุดซ่อมตัวนี้ได้เลยนะครับแต่หากระยะนานๆไปนะครับ สองถึงสาม ปีไปทางผมนะครับทางร้านนะครับก็จะมีอะไรสำรองให้ได้ตลอดการใช้งานมีตลอดนะครับสต็อกแน่นๆนะครับสายแรงดันสูงตัวนี้สามารถทำแรงดันสูงสุด หกพัน พี เอส ไอ นะครับผม แต่ท่านใดนะครับต้องการอัด PCP นะครับไม่ควรเกิน สามพัน พี เอส ไอ นะครับต้องดูสเปคตัวถังของท่านด้วยนะครับผม อ่าโอเคนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูตัวสูบนะครับ ด้านในนะครับก็จะมีมือจับหนึ่งตัวนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัว body ตัวสูบนะครับสูบรุ่นนี้นะครับจะเป็นฐานพับได้นะครับอ่าขออภัยครับ เป็นฐานพับได้นะครับ กลางพับแบบนี้นะครับคือพกพาสะดวกนะครับผม อ่าครั้งแรกนะครับที่จะได้ประกอบนะครับมีอะไรบ้างนะครับผม คือ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเกจวัดแรงดันสูงนะครับอ่าเสียบด้านบนนะครับผมสายนะครับต่อรูด้านล่างนะครับผมอ่าเป็นลักษณะดังภาพแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ทำแรงดันสูงสุดนะครับอยู่ที่ หกพัน พี เอส ไอ นะครับ โอเค อ่า อุปกรณ์นะครับโดยสรุปนะครับผมก็จะมีตัวสูบนะครับสายนะครับเกจวัดนะครับชุดซ่อมเอกสารคู่มือการใช้งานไส้กรองนะครับผม อ่าเป็นซิลิโคนออยล์นะครับประแจหนึ่งตัวนะครับมือจับนะครับ ซื้อไปครั้งแรกประกอบจุดไหนบ้างเกจนะครับใส่รูนี้นะครับซ้ายนะครับใส่รูนี้นะครับผมมือจับนะครับใส่ด้านบนล็อกน็อตสองตัวนะครับผมใช้งานได้เลยนะครับก่อนใช้งานครั้งแรกนะครับต้องหมุนตัวนี้นะครับตัวนี้คือจุดปล่อยลมค้างสายนะครับผมหมุนแน่นก่อนสูบทุกครั้งนะครับแล้วก็ก่อนถอดหัวปลายสายหัวควิกนะครับผมต้องหมุนออกทุกครั้งไม่งั้นลมมันจะค้างสายถอดออกยากนะครับผม โอเคนะครับราคานะครับอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมส่งฟรีแบบโอนนะครับแต่มีปลายทางนะครับท่านใดต้องการปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทเป็นยอด หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม อ่าสนใจสินค้าติดต่อที่ ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับขอบคุณครับ